เมนูเห็ดผึ้งหวานมาแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งกุ๊กไก่เอาไปอบแห้งนะ แล้วก็ส่วนนี้เดี๋ยวจะเอามาทำบาร์บีคิวนะคะ ก่อนอื่นคืนนี้เดี๋ยวจะมาหมักเนื้อเพื่อจะทำบาร์บีคิวพรุ่งนี้นะ สูตรหมักบาร์บีคิวนะคะ ก็สูตรเก่าที่เคยใช้เลยนะ มันดึกแล้วนะครับ เข้าใจไหม เออ ไม่เข้าใจ ไม่ไปลูก ทีนี้เราก็จะมาตำพริกไทยเสฉวนนะคะ หรือว่าเจ้าหม่าล่านะ นี่ซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะกุ๊กไก่รู้สึกว่ามันสกปรกนะ มันเหมือนมีทรายมีดินอะไรไม่รู้ก็เอาไปล้างนะคะ เดี๋ยวจะมาตำเพื่อจะมาหมักหมูนะคะ พรุ่งนี้จะมีหมูปิ้งหม่าล่าด้วย มีสันคอหมูนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว หรือซอสปรุงรสนะคะ ตามชอบนะ ซอสเห็ดหอมนะคะ เจ้าเก่า เนี่ยทำอะไรก็อร่อยนะ มันจะมีความนัวมากเลย นัว แล้วก็หวานนิดๆนะคะ แล้วก็น้ำมันงา แป้งข้าวโพดนะคะ ถ้าใช้มือขยำนี่มันจะเข้ากันมากเลย ถุงมือดิ ถุงมือ ถุงมือ อะไรนักเนี่ย จีโน่มาม่ารำคาญแล้วนะ ฮะ อื้ออาอื้ออาอยู่เนี่ย เออ เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นค้างคืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาเห็ดมาคลุกเนาะ ทุกคนดูจีโน่นะคะ นู่นๆ เห็นลูกตาไหม โกรธนั่นน่ะ เข้าไปข้างในอ่ะ บอนนี่มาดู จีโน่เป็นอะไร จีโน่อยากออกข้างนอก ออกไม่ได้นะ มันดึกแล้ว ไปขึ้นบ้านกันเถอะ ไปเร็ว ย่าโม ไป ย่ามันย่าโม เย่นี่ ไปเร็ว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  ไป บอนนี่ไปขึ้นบ้านกันลูก มาม่าปิดไฟหมดแล้วนะ เร็ว ไป เร็ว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  อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ ก็จะมาเตรียมบาร์บีคิวกัน มาเสียบไม้กันนะคะ เดี๋ยวจะเอาเห็ดลงไปคลุกในซอสบาร์บีคิวด้วย แล้วก็พวกสับปะรด พริกหยวกหัวหอมนะคะ ไป เลือกมาแบบ หวานฉ่ำมากเลยล่ะ <laughs> กูเคยชอบกินสับปะรดมากนะ แต่ต้องหวานนะคะ เปรี้ยวไม่เอานะ หวานเจี๊ยบเลยล่ะ เดี๋ยวลองหั่นดูก่อน อันนี้พอไหม เพราะว่า ทำบาร์บีคิวครั้งที่แล้วนะคะ พ่อลูกนึกยังไงไม่รู้ บอกสับปะรดอร่อยมาก ปกติพ่อลูกนี่ไม่กินเลยนะ สับปะรดนะคะ ไม่ว่าจะ กินสดหรือว่าไปทำกับข้าวน้ำหวานนี่ไม่ชอบเลย แต่เอามาทำบาร์บีคิวนี่ชอบขึ้นมาซะงั้น พี่มิกก็บอกอร่อยนะ พี่มิกบอกว่าใส่อีก หั่นขนาดไหนดีสามเนาะ ใหญ่ไปเปล่าวะ เออ ใหญ่ๆนี่แหละ อร่อยดี ปกตินี่ไม่กินกันเลย ใส่จะใหญ่ไป นี่ เออ นี่ทิ้งนะคะ แกนมัน ขนาดนี้กำลังดี เดี๋ยวขอชิมหน่อย ส่วนที่เปรี้ยวที่สุดของสับปะรดนะ หืม ยังหวานเลยอะทุกคน เพราะว่าสับปะรดที่นี่นะคะ มันมีมาขายสองเกรดนะ มีราคาถูกแล้วก็ราคาแพงนะคะ ราคาแพงที่เขาเขียนว่าหวานมากอะ่ะ เราต้องลงทุนหน่อยได้ของอร่อย คุณภาพดีกว่า อันนี้คือหัวหอมนะคะ แล้วก็ พริกหยวก ไม่ใส่มะเขือเทศนะ เพราะว่าไม่มีใครชอบนะคะ พริกวันนี้มีแต่สีเขียว นี่ครึ่งเลย ทุกคนชอบมากเลยพริกหยวก คราวนี้ก็มาถึงพระเอกของเรานะคะ เห็ดผึ้งหวาน เอ๊ะ ตัดอย่างนี้เดี๋ยวหัวมันหัก เอาแบบนี้ดีกว่า อืม หั่นไว้ข้างๆไม่ต้องคลุกเนาะ เดี๋ยวเห็ดมันช้ำ เดี๋ยวค่อย เอ่อ เวลาเราจับหมูจับเห็ดนะ ซอสมันก็เลอะถึงกันนะคะ นี่ล่ะ อืม หั่นสักหน่อย มีเห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งแดงเหลือไว้เท่านี้เองนะ นอกนั้นก็เอาไป อบแห้งนะคะ ใหญ่ไปปะเนี่ย เพราะว่ามันเยอะอะ เรากินไม่หมดหรอก ไม้แช่น้ำเอาไว้นะคะ เราจะมาเสียบหม่าล่าก่อน นี่ไม่จำเป็นต้องไปทำซอสเพิ่มนะ จับไปจับมานะคะ มันก็ติดกันหมดนะ เห็ดผึ้งหวาน แตกไหมเออนั่นไงแตกจริงด้วยล่ะ คิดอยู่ ไม้มันใหญ่ไปอะทุกคนตายแล้ว ยังไงดีเนี่ยอันนี้ล่ะ เห็ดเนี่ยความจริงต้องไปลวกก่อนนะเนี่ย ผ่านน้ำสักนิดนึงแล้วแบบมันจะมันจะนิ่มอะ ตัดสินใจแล้วนะคะคงไม่เอาไปลวกอะเพราะว่า มันจะไม่อร่อย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันคลุกกับซอสนี่ขี้เกียจทำซอสใหม่ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปย่างในกระทะนะคะเฉพาะเห็ด เห็ดนี่มันก็สุกง่ายกว่าเนื้อด้วย นี่นี่น้ำไงข้างล่างมีน้ำ นี่ ไม้เก่าๆจากครั้งที่แล้วนะคะ เราเอากลับมาใช้ได้อีกนะ ประหยัดนะคะรักโลกด้วย <laughs> อันไหนไหม้เราก็ทิ้งไปอันไหนไม่ไหม้เราก็ล้างทำความสะอาด ผึ่งให้แห้ง เก็บไว้ใช้ได้อีกนะ อีกสักหน่อยดิ ได้แล้วนะคะหมูมาล่าของเรามาเสียบบาร์บีคิวกันต่อนะคะกุ๊กไก่ใช้ไม้สแตนเลสอันนี้ดีมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มนะ หอมเสียบยังไงอย่างนี้ดีกว่านี่นี่ นี่ ไม้นี้นี่แบบคือมันเลิศมากเลย น่องไก่นี่นุ่มมากนะคะ กุ๊กไก่ทำกับข้าวนะชอบใช้น่องไก่มากๆเลยเพราะว่ามันนุ่มนะมันไม่เหมือนอกไก่นะคะอกไก่เนี่ยกินแล้วมันติดคออ่ะ
Dove è una pinza?
ก่อไฟแล้วเหรอ
Amore, qualcosa per girare il carbone?
เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะบาร์บีคิวสำหรับย่างแล้วก็หมูมาล่า พร้อมย่างแล้ว พี่มีเอาไปคีบถ่านนะเช็ดแล้วใช่ไหม ปิ้งอะไรก่อนดี นี่ก่อนดีกว่า
Ce la butta subito anche la salsicina. Eh?
ได้ได้
Metto da una parte.
อย่าบังกล้องสิ
Eh?
ที่ได้คาไหมล่ะมานี่สิมานี่
Ah. Ci vuole una forchetta.
กินมากเลยเนาะ กินแล้วครับตามกลิ่นหอมมาเหรอหนูเรียกปากแผลบๆ เร็วมากเลยอะลูก อืม สวยมากด้วยหูย
ไม่ได้ดูแบบไหม้ไปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่น่ากินมากๆเลยอะ ให้พ่อลูกช่วยกันย่าง เดี๋ยวแม่จะไปทำซอสนะ
ครับ
จะทำซอสหม่าล่าก่อนนะคะ อันนี้คือพริกไทยเสฉวนหรือว่าหม่าล่าที่ล้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวกูไก่จะเอาไปปั่นนะคะ เพราะตำมันนานมากเลยอะ ได้มาแล้วนะคะ นี่ ที่ปั่นไว้เมื่อกี้ คราวนี้ก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป นิดนึง แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะ ใครจะใช้ซอสหอยนางรมก็ใช้ได้เหมือนกัน กุ๊กไก่ชอบซอสเห็ดหอมอันนี้มากเลย ตั้งแต่ใช้ซอสอันนี้นะ ไม่เคยซื้อหอยเอซอสหอยนางรมมาใช้อีกเลยนะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม น้ำมันงา นิดนึง แล้วก็พริกป่นนะคะ เพิ่มความเผ็ด ต้องคนให้แป้งข้าวโพดมันละลายนะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟให้เดือดนะคะ ชิมหน่อย อืม อร่อยอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะ ถ้าใครไม่กินหวานนะคะ เพราะว่าซอสเอ่อเห็ดหอมกับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมมันมีรสหวานหน่อยๆอยู่แล้ว ปิดแก๊สนะคะ หม้อใบเดิมนะคะ คราวนี้จะมาทำซอสบาร์บีคิว ใส่ เคชชับลงไป แล้วก็ซอสพริก แล้วก็ซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว เสียงพ่อลูกย้ายไอ้นี่เข้ามาใต้ระเบียงแล้ว บาร์บีคิว เพราะฝนตก อันนี้น้ำส้มสายชูนะคะ กุ๊กไก่ใช้เป็นน้ำส้มแอปเปิล ใช้น้ำส้มอะไรก็ได้นะ ตามสะดวกนะคะ ออริกาโน่ แล้วก็มาต้มให้มันเดือดนะคะ ก็ใช้ได้แล้ว เดือดแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊ส เสร็จหมดแล้วนะคะ ปิ้งย่างทั้งหลาย คราวนี้กุ๊กไก่จะมาทำข้าวผัดนะคะ เคยสัญญากับคุณผู้ชมคนหนึ่งไว้ว่าจะทำข้าวผัดสูตรนัวสูตรอร่อย ง่ายมากๆ ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ จะทำลงคลิปนะ ข้าวผัดสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากๆ และอร่อยมากนะสำหรับคนไม่ติดหวานนะคะ แต่มันจะมีความหวานนัวกลมกล่อมของมันเนาะ กระทะที่น้ำหวานย่างเห็ดไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่น้ำมันลงไป โชคดีมากเลยมีน้ำมันกระเทียมเจียว ไม่ต้องไปสับกระเทียมเพิ่มนะ แล้วก็จะมีไข่นะ กุ๊กไก่ใช้ไข่สี่ฟองนะคะ วันนี้ แล้วแต่ใครชอบนะ ใส่ไข่ลงไปเลย ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะ พอไข่เริ่มจะสุกนะใส่ข้าวลงไป ที่สำคัญนะคะ ข้าวอ่ะต้องหุงให้สวย นี่ก้นไหม้หน่อยๆด้วย หุงเตาแก๊สนะ ตอนนี้แหละเบาแก๊สลงนะคะ เสร็จแล้วก็ ซีอิ๊วขาว ไม่ต้องใส่เกลือเลยนะ อ้อในไม่บอกไปยังวะในไข่มีซีอิ๊วขาวด้วยนะ แล้วก็พริกไทยนะคะ คน มันเข้ากัน นี่ข้าวสวยมากนะ ใช้ข้าวหอมมะลิด้วยนะคะ เคล็ดลับในการผัดข้าวผัดให้อร่อยอันดับแรกนะ หุงข้าวต้องสวยอะอันดับแรกเลย ไม่ต้องไปเอาข้าวแช่ตู้เย็นอะไรทั้งสิ้น คือมันเสียเวลาผัดไล่ความชื้นนะ ข้าวที่หุงแล้วธรรมดาเนี่ยแหละ เคล็ดลับนะคะซีอิ๊วขาวที่ใช้อ่ะมันเป็นสูตรเห็ดหอมเนาะซีอิ๊วขาวเห็ดหอม มันจะมีรสนัวมากเลยทุกคนนัวออกติดหวานนิดๆนะ มันไม่เค็มเหมือนสูตรดั้งเดิมสูตรธรรมดานะคะ ใช้สูตรนี้ผัดข้าวผัดนะ อร่อยมาก ตอนนี้เร่งแก๊สมาแล้วนะคะ กูเคยทำกับข้าวไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคน เพราะว่าอยู่เมืองไทยนะคะ ก็ติดกับข้าวแบบนี้ เพราะว่าโตมาจากครอบครัวที่พ่อไม่ชอบกินกับข้าวใส่น้ำตาล พ่อเป็นคนโบราณมากเลยอะคือแบบกับข้าวนี่ถ้าใส่น้ำตาล พ่อบ่นนะ กูไก่ก็เลยติดรสนั้นมาด้วย แล้วพอมาอยู่กับพี่มิกนะ พี่มิกก็คือชาวอิตาเลียนเขาจะไม่กินอาหารติดหวานนะคะ ก็เลยเอออยู่กันได้อะ ก็เลยติดรสชาตินี้นะ ถ้าใครชอบก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะ แต่กูไก่ว่ามันไม่จำเป็นเลยนะ เราควรงดหวานด้วยซ้ำนะ กินหวานเนี่ยมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพนะคะ น้ำตาลมันมีอยู่ใน ผักผลไม้ในข้าวเพียงพอแล้วนะ ไม่ต้องไปเพิ่มนะคะ เมื่อกี้ใส่ต้นกุ้ยช่ายไปนะ ต้นหอมก็ได้กุ้ยช่ายก็ได้แล้วแต่สะดวกเท่าที่มีเนาะ อย่างง่ายๆเท่านี้เองนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊ส เสร็จหมดแล้วนะคะ นี่ข้าวผัด แล้วก็บาร์บีคิว มีไส้กรอกอิตาเลียนเหลืออันนึงในตู้เย็นเอามาย่างด้วย แล้วก็ เห็ดย่างพระเอกของเรา มีทั้งเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดมันปูหน่อยนึง อันนี้ซอสบาร์บีคิว อันนี้ซอสหม่าล่า แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีบาร์บีคิว อันนั้นคือหมูปิ้งหม่าล่าหืมอร่อยมากเลยเนี่ย โอ้ยน่ากินสุดๆอะทุกคน คนอะไรเนี่ย เก่งจังเลย
เก่งมาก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 
เก่งจริงๆ
แม่หนูเก่งที่สุดในสามร้อยล้านโลก
เห็ดขวานเอาเห็ดมาชิมเปล่า ชิมนิดนึงอ่ะ
ชิมไปแล้วนิดเดียว
ชอบไหม
เฉย
ของเธอมันต้องเห็ดทอด อืมทุกคนเห็ด ไอหม่าล่ามันกลบรสชาติเห็ดผึ้งหมดเลยอ่ะ อร่อย
ๆอืม แบ่งสลัดกินหน่อยได้ไหม
ฮะ ผักเหรอได้สิ
อืม
นี่ค่ะผักจากสวนเราอะเพียบเลย
ไม่เยอะ
มันอร่อยมากเลยนะ ผักจากสวนของเรา แต่บาร์บีคิวเนี่ย แม่ชอบมากกว่าหมูปิ้งหม่าล่าอีกนะ
อืม
เนาะหวานเหมือนกันไหม อืม
แต่นี้ทำครั้งแรกนะ
อืม ไม่จะครั้งแรกครั้งต่อไปหม่าล่าแม่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
อืม
กินได้นานๆทีเงี้ย แต่บาร์บีคิวเป็นอะไรที่แบบเรากินได้บ่อยเนาะ
อืม
อืม แล้วก็ หมูปิ้งลูกชอบไหม
อืม
เนาะ
อืม
ชอบกว่าไอ้หมูปิ้งหม่าล่านี่ไหมหมูปิ้งเนาะเหมือนแม่เลยอ่ะอืม แต่ว่าพี่มิกเขาไม่ชอบไง ไม่ชอบหมูปิ้งหวานหวาน
Meglio questo.
อืมพูดว่า อืมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
Quale ti piace di più?
Tutte e due. Anche la scamelita fatta così con questa salsina è buona.
อืม
Buona.